สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนมอไซค์อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ผมมาฮะในช่วงของ มอเตอร์ไซค์ในอดีตนะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาพูดถึงฮะ Yamaha TZM ตามคำขอฮะของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับที่ได้ซื้อหนังสือเล่มนั้นไปได้ดู ติดตามเราในช่วงของมอเตอร์ไซค์ในอดีตนะฮะก็ร้องขอให้เข้ามาว่าเฮ้ยทำไมไม่ลงไม่เอา TZM มาพูดถึงบ้างมาเลยครับเราจัดมาให้ขอมาครับเราจัดให้ครับสำหรับ EP นี้ฮะเราขอพูดถึงเรื่องของ Yamaha TZM นะฮะ Yamaha TZM รถสปอร์ต 150 cc ของค่าย Yamaha นะครับรถตัวนี้เองนะครับ Yamaha ผลิตออกมานะฮะในปี 2537 นะครับมาสนองตลาดสำหรับ Yamaha TZM ตัวนี้นะครับเป็นรถ เคลมไว้ที่ 150 cc แต่สเปคจริงอยู่ที่ 147 cc นะฮะใช้เสื้อสูบอลูมิเนียมที่เคลือบสาร NCC นะครับทำให้เกิดความลื่นนะฮะแล้วก็คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบ Power Jet ครับ VM 30 SS ครับซึ่งออกมาให้สัมพันธ์กับเครื่องยนต์นะฮะ ระบบจุดระเบิดเป็นแบบ CDI Digital นะครับควบคุมการจุดระเบิดด้วยคอมพิวเตอร์ให้เกิดความแม่นยำในการจุดระเบิดมากขึ้นเรียกว่า Yamaha เองนะฮะซัดออกมาทำออกมานะฮะเหมือนกับเททุกอย่างลงมาใส่รถตัวนี้เลยนอกจากระบบคาร์บูเรเตอร์แล้วนะครับตัวนี้ยังมีวาล์วนะครับระบบวาล์วแบบ YPVS ตอนนั้นนะครับแต่ละค่ายก็จะมีทีเด็ดที่วาล์วตัวนี้ทุกค่ายอย่าง Honda เองก็เป็น RC วาล์วนะฮะส่วนวาล์วของคาวาซากิเป็นคลิปนะฮะก็ทุกคนก็เคลมว่าทุกคนมีวาล์วหมดประเภทว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วตัวนี้ฮะนอกจากมีระบบวาล์วที่โชว์ในเรื่องของการเปิดวาล์วแล้วทำให้อัตราเร่งดีขึ้นแล้วนะครับยังมีแรงม้าอัดมาให้มากกว่าตัวรุ่นพี่คือ TZR อีกตัวนี้นะครับแรงม้าตัวนี้อยู่ที่ 36.5 มากกว่า TZR ถึง 2 ตัวครึ่งอ่ะนะฮะก็กะว่ายัดเป็นรถแข่งเลย 100% ฮะอันนี้ในช่วงนั้นนะฮะการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงมากในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ต เกมมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราตอนนั้นนะครับแข่งขันกันแรงเอาเกมมอเตอร์สปอร์ตเอารถมาแข่งเพื่อนะฮะทำโปรโมทรถด้วยนะครับเป็นอะไรที่รถที่แรงรถที่ขายได้ดีเนี่ย จะเกิดจากการแข่งขันล้วนๆในช่วงนั้น TZM ออกมานะครับ ดีไซน์นะฮะตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับเป็นรถสปอร์ต ย่อส่วนมาเลยนะฮะจากตัวสปอร์ต 250 cc ของเจ้าซามูไรนะฮะทัศยะฮาราดะนะครับตอนนั้นโด่งดังมากคนเอเชียที่เข้าไปแข่งในการ World GP นะฮะในรายการนั้นนะครับ TZM ก็พยายามเอาแบบสวยๆเอาไฟหน้าแบบจมูกวัวนะครับเอา full fairing นะฮะถังเอยท้ายเอยเนี่ยรถแข่งเลย ไม่มองข้ามแม้กระทั่งลายกราฟิกทั้งตัวรถเป็นลายกราฟิกแบบรถแข่ง 100% ในช่วงนั้นนะฮะนักแข่งสังกัดดังๆของค่ายยามาฮ่านะฮะก็มี ประสิทธิ์ลักษณ์พงไทยประสานลักษณ์พงไทยนะฮะแล้วก็มี ณรงค์อยู่สุขนะฮะแล้วก็มีหน่องสุรพลจันทราทัศน์นะครับตอนนั้นดังๆมากเลยนะครับก็ลงมายามาฮ่าเกณฑ์เลยยามาฮ่าเห็นตัวไหนเก่งตัวไหนดียามาฮ่าช้อนเข้ามาไว้ในสังกัดหมดช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่คาวาซากิเลิกทำทีมแข่งพอดียามาฮ่าเลยก็ช้อนหน้าหังมาด้วยช้อนหน้าหังแล้วก็ต้องมีปีชามาด้วยนะครับแล้วก็ได้ทั้งหน้าหังแล้วก็ปีชายงสว่างอรุณเข้ามาสร้างเกมลุกนะฮะในตลาด ในสนามแข่ง ร่างสีสันในสนามแข่งได้เป็นอย่างดีทั้งที่ตัวรถเองก็อาจจะสู้ไม่ได้นะฮะแต่ด้วยใจแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีของหน้าหังด้วยสมองของหน้าหังนะฮะ ทำให้รถตัวนี้นะฮะอยู่ในช่วงแถวหน้าเหมือนกันนะฮะเป็นคู่แข่งที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับ Honda นะฮะกับคาวามันมากครับในช่วงเวลานั้นมันมากอะไรก็แล้วแต่ไปลุ้นกันที่สนามแข่งโอ้สนุกสนุกใครเชียร์ใครเป็นแฟนใครเชียร์คนนั้นนะครับแล้วสำหรับมอเตอร์ไซค์ในอดีตนะฮะสำหรับ EP นี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับ Yamaha TZM ขอมาเราจัดให้ครับก็เป็นเรื่องราวนะครับเป็น บรรยากาศในช่วงเวลาที่ Yamaha TZM เขาอยู่ในช่วงเวลาที่เขารุ่งเรืองในช่วงเวลานั้นนะครับ Yamaha TZM นะฮะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะของค่ายส้อมเสียงที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดแต่เขาประสบความสำเร็จนะฮะครองใจผู้ใช้ในกลุ่มใหญ่ๆนะฮะ Yamaha TZM ตัวนี้นะฮะกลายเป็นรถสะสมกลายเป็นรถคอลเลกชันนะฮะของคนนักปั้นนักแต่งนักสะสมรถนะครับน่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นครับสำหรับ Yamaha TZM แล้ว EP ต่อๆไปครับเราก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์ในอดีตที่ค่อนข้างจะหาดูยากแล้วหรือโด่งดังในอดีตนะครับมาฝากให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูได้ติดตามกันนะฮะติดตามเรานะครับ ก่อนจะจากกันนะครับผมฝากรบกวนนะฮะถ้ามีสาระที่มันดีอย่างนี้แล้วชอบกันนะฮะรบกวนฝากกดแชร์นะฮะกด ไลค์กด Subscribe นะกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ